เหรียญ 1 สลึงรัชกาลที่ 6 รับซื้อเหรียญละ 60 ถึง 80 บาทค่ะ มีรูปพระองค์ท่านก็นี่แหละค่ะ เหรียญรัชกาลที่ 5 เป็นเหรียญแรก เริ่มจาก เพราะเหรียญแรกที่ผลิตก็คือรัชกาลที่ 4 ก็ยังไม่มีพระบรมรูปนะคะ ก็ยังใช้ตราสัญลักษณ์คือพระมหามงกุฎ ด้านหน้าก็จะเป็นตราประจำแผ่นดินค่ะ ช้างในพระแสงจักร พอต่อมาของถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ก็เปลี่ยน อันนี้ก็เป็น อันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะคะ รัชกาลที่ 5 เหรียญแรกก็จะเป็นช้างพาน ด้านหน้าจะเป็นช้างในพระแสงจักร ด้านหลังจะเป็นรูปพาน ส่วนด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะเป็นยังไงดี อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะคะ แล้วก็พอมาเหรียญมีพระบรมฉายาลักษณ์ ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตราแผ่นดิน โอเค เนี่ยค่ะ เริ่มแรก เหรียญแรกที่มีตราแผ่นดิน ก็จะมีเหรียญ 1 บาท รัชกาลที่ 5 ก็จะมีชนิดราคา 1 บาท 1 สลึง และ 1 เฟื้องนะคะ อันนี้ 1 สลึง ไหนละ 1 สลึง อ่ะ นี่ 1 สลึง เนี่ยค่ะ 1 สลึงสวยงาม สวยงามคมชัด เนี่ย เนี่ย โอเค ตามนี้ค่ะ เริ่มที่จะมีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่หน้าเหรียญเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วด้านหลังก็จะเปลี่ยนจากพานนะคะ พานแบบนี้ก็จะมาเป็นตราแผ่นดิน เนี่ยค่ะ ที่เราก็จะเรียกกันว่าเหรียญตราแผ่นดินในรัชกาลที่ 5 ก็เริ่มเป็นตราแผ่นดิน แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ เอ้ย อันนี้เขาเขียน เขามี เขาเรียกจารนะเนาะ เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ ภาษาแบบภาษาพระอะค่ะ เออ เหรียญนี้มีจาร ส่วนมากนี่แหละค่ะ เหรียญเก่า เหรียญโบราณ เขาจะเอาไปทำแบบเป็นวัตถุมงคลน่ะ เขาจะมีเขียนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้มี ร.ศ. นะ เหรียญสวยด้วย เหรียญสภาพดีเลย หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ เหรียญแรกเลยคือไม่มี ร.ศ. สมัยก่อน สมัยนั้นเลยนะคะ รัชกาลที่ 5 ยังใช้ ร.ศ. อยู่ ร.ศ. คือรัตนโกสินทร์ศกอะนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ ร.ศ. อยู่ แล้วตอนหลังมารัชกาลที่ 6 นี่ก็เป็น พ.ศ. ไม่ได้ใช้ ร.ศ. แล้วนะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวอยู่บนหน้าเหรียญ ต่อจากเหรียญนี้มาจนถึงปัจจุบันก็จะมีรูปของในหลวงนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์อยู่ที่ประทับที่หน้าเหรียญทุกเหรียญนะคะ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน จนถึงปัจจุบันค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญแรกที่มีรูปนะคะ สตังค์ทอน3เหรียญ3พศนี่ขายร้านไหนก็ได้ ร้านใครก็รับซื้อทุกร้านนะคะ ร้านป้านาถรับราคาตามที่เห็นนี่เลยค่ะ ตามป้ายนี้ค่ะ ขายได้ทุกร้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องขายร้านป้านาถค่ะ ขายใครก็ได้ใครก็รับ เหรียญ1บาทที่ระลึกตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญ1บาทหายากค่ะ อนามัยโลกหรือ WHO นะคะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท